เฮ้ยเขา มีอารมณ์แบบ หึงหวงคุณบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ เพราะว่าเขาช่างนิ่งเหลือเกินเขาช่างไม่แสดงออกซึ่งอะไรเลย อยากรู้ไงว่าเออถ้าเขาหึงเนี่ยแสดงว่าเขาจะต้องมีใจกับเราแน่ๆเลย มันเป็นการเขาเรียกว่า อยากรู้ความรู้สึกของเขานะเดี๋ยวเราไปเปิดไพ่กัน คุณน่ะ มีความสุขอยากเดินออกจากความสัมพันธ์นี้แล้ว เพราะว่าเขาอะรักอิสระมากเกินจนเกินไปจนคุณอะ คิดว่า มันเป็นคุณฝ่ายเดียวหรือเปล่าที่อยากที่จะได้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ แล้วคุณก็เริ่มปลดปล่อยพลังงานตัวเองให้เป็นอิสระ ไม่ค่อยที่จะสนใจเขาและนั่นแหละ มันถึงได้เกิดพลังงานที่ว่าเขาเริ่มคิดว่าคุณน่ะ เดี๋ยวนี้คุณเปลี่ยนไป ในวันที่ ตัว